ข่าวดี ของคุณนะคะ หลังจากคืนลอยกระทง คุณจะมีข่าวดีอะไรนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ว้าว มีการเดินทาง หรือว่าจะได้รถได้รา หรือว่าจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือจะมีการเดินทางต่างประเทศต่างแดน หรือคนต่างแดนต่างประเทศจะติดต่อเข้ามา คนรักคู่ครองคนรักนะคะเก้าถ้วย ความสุขความสมหวัง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง งานของคุณจะมีพลังงานที่ดี มีพลังงานในการทำงาน มี energy สูงในการทำงานนะคะ มีไฟในการทำงาน จะสำเร็จนะคะในเรื่องของการงาน ว้าว รับเงินก้อนโตไปเลยค่ะนะคะสิบเหรียญ การค้าการขาย การพูดคุย การเจรจา การตกลง โชคทางด้านการเงินของคุณเข้ารัวๆ รีบรับพลังงานนี้กด